ก็สวัสดีครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง
เต๋าเช่
วันนี้นะครับผมเราไม่ได้มาทำซีรีส์อะไรนะครับทุกคนแต่เรามาขายไอ
เรามาขายไอดี
ดี นะครับผมเออเป็น ไอ ดี หลุดจองเซิร์ฟเวอร์ห้าร้อยยี่สิบเอ็ดนะทุกคน ผมขอสงวนราคา ไอ ดี นี้ที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทก่อนอ่ะมาดูที่ top ก่อน top แปดสิบหกนะทุกคนดันได้อีกนะครับผมยังไงก็ดันได้แน่ๆทุกคนกิวที่อันดับสองนะครับผมเดี๋ยวไปอยู่กิวอันดับหนึ่งได้แน่นอนนะทุกคนเพราะผมมี contact กับกิวอันดับหนึ่งอยู่นะครับผมใครที่ได้ ไอ ดี นี้ไปก็สามารถอยู่กิวอันดับหนึ่งได้แน่นอนนะครับผมและ ไอ ดี นี้ไม่ใช่ ไอ ดี สายฟรีนะทุกคนแต่เป็น ไอ ดี เติมไปสามสิบห้าบาทเองสายสามสิบห้าเพราะว่าอยากได้ skin ฟุบุกิอ่ะเออมันน่ารักเกินไป skin ฟุบุกิก็เลยเอามาเลยครับผม
地獄の吹雪
เป็นสายสามสิบห้าบาทนะครับผมฮะบางคนสงสัยเฮ้ยพันห้าแพงไปหรือเปล่า
と
top แปดสิบกว่าเออมาดูกันก่อน ตัวละครอ่ะนำทัพมาด้วยโซนิกแจกฟรีอยู่แล้วอันนี้ไม่พูดถึงโกเคซึ เอส เอส อาร์ คือตัวนี้ผมบอกเลยว่าประโยชน์เยอะมากนะทุกคนประโยชน์คือกันคีแล้วก็ทำให้เพื่อนในทีมอึดขึ้นนะครับผมประโยชน์นี้นะแล้วก็สามารถไปเล่นเป็นสาย damage กับสายแทงได้ด้วยนะครับผมและตัวทีเด็ดตัวสำคัญเลยคือนี่ครับผมเจ้าเกวินใจเกเรทุกคนเจ้าเกวินใจเกเรคือผมบอกนะว่าเปิดได้จากตั๋วม่วงนะทุกคนซึ่งถ้าไม่ใช่ตั๋วม่วงเนี่ยเราไปซื้อเนี่ยเนี่ยไปซื้อเอาเกวินอ่ะ สองพันแปด นะทุกคนไปซื้อในเกม สองพันแปด นะครับผมคือแพงมากนะทุกคนสำหรับเกวินตัวนี้นะแล้วคือผมขายแค่ หนึ่งพันห้าร้อย คือแบบโคตรถูกนะผมบอกเลยว่าโคตรถูกเราสามารถต่อรองกันได้นะผมสำหรับราคานี้นะทุกคนก็บวกลบนิดหน่อยนะครับผมเออคือมันหลุดจองนะทุกคนเนี่ยนำทัพไปด้วยสามตัวนี้คือเล่นได้ยาวๆนะทุกคนยัน meta อัศวินจักรกลเลยนะครับสำหรับเกวินนะแล้วก็ ไอ ดี นี้ยังไม่ได้ดันอะไรเลยทุกคนของดองก็มีประปรายประมาณนี้นะครับทุกคนเป็น ไอ ดี Server ห้าสองหนึ่งนะทุกคนแบบว่าสุดอะผมมองแค่ผมบอกเลยว่าสุดอะใครได้ ไอ ดี นี้ไปสามารถทำช่องเลยเป็นสายสามสิบห้าบาทยาวๆเลยนะทุกคนหรือใครเอาไปเติมต่อก็บอกเลยว่าโคตรโหดโคตรอันตรายนะครับผมสำหรับ ไอ ดี นี้นะครับผม
趣味で火。
มาดูที่ไซตามะก็ปลดไปถึงไอรูปบทที่ห้านะทุกคนก็ประมาณนี้นะทุกคนไม่มีอะไรมากผมบอกแค่นี้ว่าโคตรโหดโคตรอันตรายนะทุกคนสำหรับเฮานะมาดูกันที่ figure นะยังไม่ปลดบทที่สี่นะทุกคนก็คือยังท้าสู้บอสไม่เนี่ยคือดันพลังได้อีกนะทุกคนผมบอกเลยว่าไอดีนี้คือดันพลังได้อีกเยอะนะครับแบบสุดจัดๆอ่ะเออแล้วก็คือเวลอ่ะไม่ได้ตามคนอื่นนะทุกคนเนี่ยถ้าดูพวก top เซิร์ฟเนี่ยก็จะอยู่ที่เวลสี่สิบห้า สี่สิบหก สี่สิบสี่ประมาณนี้นะคือวันนี้ยังไม่ได้อัพเวลนะวันนี้ผมคิดว่าถ้าเวลสี่สิบหกได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนครับผมถ้าไปดันนะครับ ก็ขอสงวน ไอ ดี นี้ที่ราคา หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับผม ไอ ดี นี้ก็สะอาด แล้วก็ยินดีรับผ่านกลางทุกคนทุกกรณีนะทุกคน เออ รับประกัน
趣味でヒーローをやって。
refund แน่นอนครับผม ไอ ดี นี้เจ้าของขายเองนะครับผม แบบหลุดจองแหละเออเสียดายมากแบบสวยๆเนี่ยถ้าผมแบบไม่ถือ
この世界の支配者になる。
ไอดีเยอะหลายไอดี นะ จัดและ ไอ ดี นี้
人間を超越した怪人。
แบบสวยมากๆ ทุกคนผมบอกเลยเกวินแบบเก่งนะทุกคน มันแบบตัวนี้มันเก่งอ่ะผมบอกเลยว่าเก่งมากๆนะสำหรับเกวินใจเกเรตัวนี้นะครับผมเออ
宣
ก็สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรทุกคนแล้วก็รอติดตามซีรีส์เล่นอย่างฟรีแล้วก็ซีรีส์ใหม่ผมในช่องเต๋าเชกันได้เลยนะครับผมปีนี้เราจัดเต็มอย่างแน่นอนนะครับผมแต่สำหรับคลิปนี้ก็เอาไปแค่นี้ก่อนครับทุกคน หนึ่งพันห้าร้อย บาทอย่าลืมนะครับผมและสำหรับใครที่สนใจดีดองเซิร์ฟเวอร์ห้าร้อยยี่สิบสองก็สามารถติดต่อ Facebook ผมได้นะครับผม ไอ ดี ละยี่สิบ บาทเดี๋ยวผมปักหมุด Facebook ผมไว้ใต้คอมเมนต์นี้นะครับผมสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ